สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้หน่อยนะครับซินเชนโก้ครับสัมภาษณ์ทั้งน้ำตานะครับเมื่อพูดถึงสงครามในบ้านเกิดตัวเองนะครับ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้ครับแข้งทีมชาติยูเครนเนี่ยกั้นน้ำตาไม่อยู่ครับระหว่างพูดถึงสงครามบ้านเกิดในตัวเองที่ถูกรัสเซียรุกรานมาหลายเดือนนะครับ ซินเชนโก้ครับกำลังเตรียมความพร้อมกับทีมชาติยูเครนนะเพื่อลงเล่นรอบเพลย์ออฟครับฟุตบอลโลก 2022 พบกับทีมชาติสกอตแลนด์ครับในวันที่พุธที่ 1 มิถุนายนก็คือวันนี้นะครับ ในระหว่างแถลงข่าวก่อนเกมเนี่ยดาวเตะจากแมนซิตี้ครับถูกถามถึงสถานการณ์ในบ้านเกิดที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากมากๆหลังต้องต่อสู้กับกองกำลังทหารรัสเซียที่บุกเข้าโจมตีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ซินเชนโก้ครับกล่าวพร้อมน้ำตาว่าคนยูเครนทุกคนต้องการเพียงแค่สิ่งเดียวก็คือหยุดสงครามเถอะ ผมเนี่ยได้คุยกับเด็กๆนะที่ไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พวกเขามีความฝันหนึ่งเดียวก็คือต้องการให้สงครามสิ้นสุดลงนะครับขณะที่เราเนี่ยมีความฝันก็คือต้องการได้ไปฟุตบอลโลกเหมือนกันนะครับอันนี้คือคำพูดของซินเชนโก้นะครับเขาอยากให้สงครามมันจบลงได้แล้ว เมื่อคืนเขาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยนะครับสงสารจริงๆครับคือยูเครนตอนนี้โดนรุกรานจากรัสเซียมากๆนะครับ ซินเชนโก้ก็เป็นแข้งบ้านเกิดนะครับที่อยู่เกิดอยู่ที่ยูเครนนะครับ ก็ให้กำลังใจเขาครับอยากให้มันจบลงเร็วๆนะครับสำหรับสงครามนะครับก็อยากให้ยูเครนได้ไปฟุตบอลโลกด้วยนะครับตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับสำหรับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับสวัสดีครับ